YouTube เต็มๆกับน้องล่าสาว
สาวลาว
สาวลาว
น้องหลาสาวลาว
ถ้าทุกคนนะเห็นน้องอยู่ในคลิปนะอาจจะคิดว่าน้องตุ้ยและก็เตี้ย แต่ตัวจริงน้องสูงนะครับน้องสูงเกือบซ้ำเฮาเลย และก็หุ่นนี่สมส่วนได้บ่ได้บ่ได้อันนั้นได้เบิ่งกว่า หุ่นเราดีอีหลีสุดยอดอีหลีขอบใจเด้อน้องเด้อเดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางปาแหละเนาะ
โดยเดินทางปลอดภัย
โอเคขอบใจบ๊ายบายเมื่อปาแล้ว
พัดมาเซีย
ห่วยมีแต่สาวโสดวะนี่อันนี้เด้อจ้ะ
โสดบ่มีแฟน
โสดบ่มีแฟนของแท้อันนี้เด้อจ้ะ
โสดคือกัน
มีแต่ผู้สาวตัวเนาะบ
ใครสนใจ
โดย
าด
ก็ทักมาได้เด้อ
ใครสนใจทักมาเลยเป็นบ่
ใบเตยภาษาอังกฤษ
แม่น
ใบเตย
น้องในเรามักเจ็ดสิบขึ้นไป
<laughs> เอาแบบเจ็ดสิบขึ้นไปวะเฮ้ยแม่นบ่แบบ ตัวสิเอาเรามาป้อนน้ำข้าวต้มบ่ <laughs> บ่หยอกน้องครับบ่หยอกน้องบ่เว้ากับบ่ได้หัวครับทุกคนครับ
เอาแบบมีโรคติดตัวนำบ่
<laughs> ซุ่มโตก็ได้เนาะ
ฟังมรดกบ่
เอ็งหมัก
อืมเอาแบบว่าอ่าเขาเอิ่นว่าลงทุนระยะสั้นกำไรดีมันบ่เฮ้ย <laughs> นะครับ
เอาบ่ไอ้จังโลไอ้จังโล
พอดหอย
ไอ้จังโลที่สาว
โลเท่าไหร่คะ
โลสิบห้า
เอาโลหนึ่ง
อันนี้ได้สะ
หอยบ่หอยน่ะ
หอยปังโลได้ใด
หนึ่งเอามาโลหนึ่ง
ฮะ เอาจัก สองโลเลยนะเอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ยเด้อมันสิบ่เน่าแต่ว่าเนาะ เบิ่งนะครับหอยปัง โลละห้าสิบเอาเมื่อมื้ออื่นบ่เน่าแต่ว่าเนาะแม่เนาะ เอาเมื่อมื้ออื่นบ่เน่าดอกเนาะ
น่าจะแซ่บคือกัน
เจ้าสาวพันนะ
เอาหน่วยใหญ่ๆเลยเด้อ โลละห้าสิบเอาจักสองโล
ต้องได้ดูฮะ
เอาจะเลือกนะเอา
ได้เขาเลย
หอยปังโลละ ห้าสิบพัน ของเจ้าเบิดบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ มื้ออื่นบ่เน่ามันบ่ หอยปังหอยปัง
โอ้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  หอดแล้วบ่
โลละห้าสิบหอยปัง
หอยปังขายได้เนี่ย
โลห้าสิบ
ฮะ
หอยขี้กระต่ายก็ใช่บอลหน่อยเดียว
<laughs> แต่โลละสองหากว่าก็จะเอาคักๆอยู่
หอยจูบเมื่ออ้อมเอาบ่หอยน้อย
บ่เอา หอยเดือมีอยู่บ่
มันบ่มี
หอยเดือบ่มี
โอ้หอยเดือเบิด
มีสองคันหน่วย
เอาบ่จ้าหอย
เอาบ่หอยเดือสิเอาบ่หอยเดือสิตื้มให้
เอาแบบเอาแบบเอาแบบ เอาแบบบ่เน่าเด้อ
บ่หอยบ่มีนาวเอาบ่หอยเดือสิตื้มให้
เนาะ บ่แล้วหอยปัง เอาอยู่
กินบ่ ตื้มได้ค่ะหา
เติมมันบ่
ป้ามันไกลเลยก็จะเรียกบังเลยนี่
โอ
ฮะ
้ สองโลเนาะเอา
อ่าทำบังแน่นี่มันสองโล
เอียดบ่เอียด
ซิ่งกับกลับหลังอีกได้
สิ่งกับกับหลังสั่น หอยเดือเบิดเบิดเนาะ โอ้แผนกกันนี่แผนกแก๊สนี่เนาะ โอ้
ซื้อหน่อไม้เด้อ
แก้ขายเนาะอันนี้เนาะโอ้อบังอะไร
บางอะไร
อ๋อคักคักอบังอะไร
ซื้อซอยแน่แล้วเอ้ย
เข้าน่ะมาแต่เซโปนน่ะเพิ่นเอาฝากมาหลายเติบอยู่บ่ได้ซื้อดอก เบิ่งนี่ตลาดนี่โอ้ของขายตลาดบ้านหน้า
โอ้ยเอานี่สามสิบ
นี่เบิด บักม่วงก็มี ใช่แหละจะเอาบ่ได้บ่ได้เอาเดี๋ยวจะของหอยอยู่ใส่เนาะ
นี่เด้ มาเลยสิบพัน
ว่าซอยแนว
บ่ได้เอาดอกมันก็ ถุงได้นะ
สิบพันกีบ กินมากระทันนี่มันหวาน
เอาซื้อซอยสั่น
จ้า
สิบพันเกียร
ใจ
มาปีไพ่ก็มีได้บ่ซื้อเออ
เอาค่าหอยเจ้า แสนหนึ่งเนาะถุงไหนถุงไหนล่ะของเฮานะ
หอยหอมบ่ทันหอยหอม
ถุงนี้เนาะ แม่นหอยเดือเขาก็ว่าสิเอาจักโลบ่ทันซ้ำอืม
โมมี่หรือเปล่า
บ่มีบ่โอ้
แล้วปลาเจ้าก็ซื้อปลาใช่ไหมเลยวะ
ฮะ เอ้เนาะขอบใจเด้อ ถ้าเมื่อมื้อนี้ก็สิซื้อซอยอยู่ดอก
แน่ล่ะอ่า
บ่ได้เมื่อมื้อนี้
มาเจ้าของก่อนแม่มันเหียนมันนั่ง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 
เบิ่งโอ้ย เทิงปอกขายเทิง เทิงขายสด ยำนี่เขา
มักไม่บ้าบ้า
บ่เฮาบ่เอาดอก
อีรอเด้
จีดอกเอาแล้วเอามาแต่บ้านเพียงแหละ ทางนั้นนะ
อาจจะพรบ่
แม่นแม่น มึงแน่คุณนะ อู้ยหลายอีหลี ส่วนมากคนสิมาซื้อมาจอดรถซื้ออยู่นี่เต็มเลยเด้อทุกคนเด้ เอ้ยมึงแน่คุณนะเดินทางเดินทางมันสิค่ำมานี่เมื่อกันมานี่ ไปแล้วไปแล้วทุกคนมาจอดซื้ออยู่นี่เรื่อยได้อยู่นี่นะ บางเทื่อโชคดีก็เจอหอยปังเจอเขียดหนาวนะแต่ มาเที่ยวนี่บ่เจอเนาะเดินทางครับเดินทางมันสิค่ำก่อนมันสิค่ำก่อน บรรยากาศใกล้ค่ำเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตทุกคน บรรยากาศประมาณหาโมง หาโมงนิดๆเนาะ แสงแดดอ่อนๆอากาศก็เริ่มเย็น นั่งจีกระปูเนาะจีกระปูอยู่ข้างเที่ยงหน้าเขาฮ้อนๆจำเนาะโอ้คือสีแสบเนาะ บรรยากาศคักเลยครับ กะนาสิคามมุกดาหารมือนี้ทุกคนนาสิคามมือนี้ น่าจะข้ามวันนี้ อ๋อ ก็ขี่อ่า รถจัมโบ้มาจากรถยังแถวนี้เป็นเอิญเนาะก็ลืมแล้ว บรรยากาศยามแลงครับถ่ายทอดบรรยากาศยามแลงให้ทุกคนเบิ่ง สิเห็น เห็นบ่ แสงแดดอ่อนๆปะทะกับต้นไม้กับเพื่อนรับซ่านเนี่ยโอ้เป็นตะเบิงคือกันได้ บรรยากาศของสปปลาวแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะ ทางนี้ไปทางเมืองอ่าจำพรเนาะทุกคนเนาะ แถวนี้นะที่เราเห็นนะบางหมองเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้ว แต่บางหมองเขากำลังเริ่มเป็นข้าวเมากำลังเริ่มเป็นข้าวเขียว ข้าวเมาที่เขาไปตำเฮ็ดเป็นข้าวเมาขายนะทุกคน บางหมองก็เกี่ยวแล้วได้ผ่านมาหลายไร่เขาได้มันเป็นข้าวดอกะ ข้าวดอคือข้าวงานเนาะก็บ่จักแต่ว่าข้าวที่มันเกี่ยวก่อนน่ะเขาก็ได้เกี่ยวก่อนแล้วแต่ว่าบางข้าวก็กำลังก้มกำลังเป็นเหมาเนาะทุกคนเนาะ คำๆแรงๆคอยไปคอยมาครับทุกคนสิเห็นรถ ไถหน้ารถตอกๆเนาะ ไปให้ไปหน้ามา ประมาณนี้เลยทุกคนบรรยากาศยามแรงๆอ่าทางนี่ไปเมืองจำพรครับ อ้อมออกสวรรณเขตได้ทางนี่ หมู่บ้านนี่นี่ ยามฝนนี่เบิดซิดแหละรถเก๋งนี่เนาะแต่รถกระบะอาจสิมาได้ แต่ยามฝนนี่คือสิเละตุ้มเปะเนาะทุกคนเนาะ ก็คือทางเข้าบ้านเฮาตะกี้แหละ บรรยากาศก็ได้เลยแบบนี้โอ้ย คักคักคักแหละคักแหละ แถวนี้ส่วนมากเขาสิเห็นสวนมันต้นเนาะครับมานี่ เห็นสวนมันต้น คำมืดตื่นตาครับทุกคน ออกไปมุกดาหารก็นาสิฮอดนาสิประมาณ สองทุ่มพุ่นเลยเนาะนาสิสองทุ่มจากสิฮอดมุกดาหารเนาะ อือ สุดๆครับทางเข้าบ้านบ่ธรรมดาครับ บรรยากาศดีแบบนี้ชอบชอบครับผม เออแค่แน่แต่อ่าหนทางกะ พ่อไปพ่อมาเนาะทุกคนเนาะ มาถึงแล้วครับทุกคนครับบรรยากาศ บ้านห้วยย่างเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะเฮานึกว่าแถวนี้มันสิขึ้นสะหวันนะเขตเลยหมายถึงว่าขึ้นกับเมืองสะหวันนะเขตเลยเนาะเออขึ้นกับอันตัวเมืองเลยแต่ว่า ขึ้นกับเอ่อ เมืองจำพรเนี่ยทุกคนเอ้ยแต่หากแวะมาก ใกล้ๆกับเอ่อบ้านห้วยเนาะบ้านห้วยใหญ่น่ะเนาะ บ้านห้วยย่างอันนี้ โอ้สองแยกเข้ามาถือว่าเนาะ บรรยากาศใกล้ค่ำบ้านห้วยย่างเมือง จำพรเนาะพ่อเนาะ เมืองจำพรครับ มา หาน้องหลาแต่น้องหลาบ่อยู่ ไปแป้งโทรศัพท์แต่เฮาบ่แน่ว่าสิเห็นกันบ่เนาะมื้อนี้เนาะกะสักพักก็น่าสิมาเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็คือบ้านเฮาตะกี้เลยทุกคนเห็นบ่ คือบ้านเฮาตะกี้เลย บรรยากาศนี่ หืม เพื่อนเพิ่นสิอยู่ห่างๆกัน มองแลนเล่นมองแลนหัวนี่หลายอีหลีเด้นี่ โอ้ บรรยากาศหมู่บ้านครับ บรรยากาศใกล้ค่ำเนาะ สิไปเล่นกับน้องจักหน่อยหนึ่งต้องถาน้องมาก่อนเพราะอยู่เฮือนน่ะ บ่มีคนน้องอาจสิไปเฮ็ดธุระไปลงคลิปลงหยังของน้องก็อาจสิเป็นไปได้ทุกคน นี่บรรยากาศหมู่บ้าน บ้านน้องหลาเนาะ น้องหลาคนสวย บรรยากาศแบบบ้านๆบ้านห้วยย่างเนี่ยเป็นบ้านที่เอ่อเป็นเมืองสุดท้ายของเมืองเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของเมืองจำพร ถ้าไปอีกหมู่บ้านหนึงก็สิเป็นนครไกรสอนพรหมวิหารอันนี้แหละที่เฮาเฮาบ่เข้าใจว่าเฮาแวเข้ามาทางนี้มันเป็นหยังคือบ่เป็นนครไกรสอนพรหมวิหารเพราะว่า มันเป็นบ้านต่อเขตบ้านห้วยย่างเนี่ยเป็นบ้านต่อเขตทุกคน ถ้าแม่นไปอีกหมู่บ้านหนึงก็เป็นขึ้นกับนครไกรสอนพรหมวิหารแล้วก็เลยไปแถวบ้านห้วยบ้านนั้นก็เป็นนครไกรสอนพรหมวิหารคือกัน ค่ำเลยครับค่ำแล้วมืดค่ำแล้วเฮาก็สิกลับมุกดาหารกับประมาณจัก จักทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่แหละก็น่าสิฮอดเนาะทุกคนเนาะ แต่กล่องเฮานี่สิงามบ่
เข้ามาดิ มาไหม
เขาว่านะ
มาบ่
เนาะ
เอ่อเฮากลับมาฮอดบ้านหยังอันนี้
บ้านห้วยยาง
มันหัวยาง
บ้านห้วยย่างเบิ่งครับมีแต่อ่า ผู้สาวครับผู้สาวบ้านห้วยย่าง ตอนแรกเว้าคำว่าบ้านห้วยย่างและเมืองจำพรนี่
จำพรแม่น
เฮางง ก็เฮาสิงงนะเพราะว่าคำว่าบ้านห้วยนี่มันสิส่วนมากมันอยากขึ้นกับเอ่อแขวง
โดย
แม่นบ่กับสะหวันนะเขตแม่นบ่
แม่น
อันนี้มันเป็นเป็นบ้านบ้านสุดท้ายแม่นบ่
แม่นบ้านสุดท้ายของเมืองจำพร
เป็นบ้านต่อเขตแม่นบ่
แม่น
เลยหันไปก็เป็น
เอ่อนครไกรสอน
นครไกรสอน
นครไกรสอน
โดย
อันนี้คือเฮามาหาน้องๆนี่บ่มาหาอ่า น้องหลา
โดยสบายดี
แต่ว่า เฮามาเจอยูทูบเบอร์อีกอีกจักคนนี่
อืม
ให้น้อง
ที่เคยเห็น
คนเดียว
คนเดียวบ่อันนี้ให้น้องลารายงานตัวก่อน
สบายดีน้องสื่อน้องหล่าและก็มีช่อง YouTube ชื่อว่าน้องหล่าสาวลาวเข้าไปฝากเข้าไปติดตามในเด้อพี่น้อง
คนติดตามเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
หากะสามพัน
อย่าว่าหากับ สามพัน เฮ็ดแป๊บเดียวหนึ่ง สามพัน แล้ว ก็อย่าลืมนะครับ
โดย
เอฟ ซี เฮากะเข้าไปให้กำลังใจน้องได้เพราะว่า คนเบิ่งน้องหลายคือกัน เฮาเทื่อหน้าสิมากินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ
โอเค
แต่เอ่ออยู่หน้าไกลจากนี่บ่รถเฮาเข้าบ่ได้เนาะรถเก๋งเข้าบ่ได้เนาะ
ได้ได้
ได้
เอาแม่นติ
โดยได้
แม่นบ่เฮาถามอันนั้นแล้วว่าเข้าบ่ได้ดอกเราว่าย้านมันไปบ่ได้แล้วว่า
เขาได้
มัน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 ฮอดบ้านคำเงียเต่าแล้วมันก็ใกล้ๆนาของน้องแล้วก็น้องขึ้นรถจักรออกไปซ่อนเอาใกล้ๆบ่ไกลปานใด
โอ้บ้านบ้านยังเกาะทางพุ่นบ้านยังเกาะ
บรรณกอย
นากอย
บ้านนากอย
โดย
โดย
อ่ามันเป็นทิศทางไงมันบ่
แบบทางแดงแบบทางเข้ามาของห้วยยางนี่แหละ
แบบเขามาบ้านน้องนี่
อืม กล่องเฮานั่น ก็เสียดายบ่เป็นหยังเว้นเนาะอันนี้ได้อสาน้องหยังนี่
น้อง
สบายดีสื่อน้องเนน
น้องเฮ็ด YouTube กกำลังสิเฮ็ดบ่
ยังเห็น
น้องเคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้วเธอหนึ่งแต่ว่าหย่าแล้ว
ยาแล้วจะสิได้กลับเฮ็ดมาเฮ็ดได้ใหม่บ่นี่
แมน แมน
คนติดตามเท่าใด
เห็นตอนนั้นคนติดตามซะสอง
อืม กะต้องสู้คนเฮามันก็ต้องหนึ่งก่อนหนึ่ง สู้เด้อน้องเด้อลองลุยๆนำกัน
โดย
อ่าคือซุมตัวเฮ็ดช่องกะหลายๆเทื่อตัวก็ collab กันหมายถึงว่าผสมกันหมายถึงว่า YouTube กับ YouTube มาหากันจังซี่มัน
แม่
คือ YouTube เขาให้เข้ามาก็เฮ็ดอันนั้นให้มันจังสิดันน่ะนะ
โดย โดย
หมายถึงว่าโตกะมาเฮ็ดนำหมู่หมู่ก็มาเฮ็ดนำโตจังซี่ดันกันไปดันกันมา น้องหยังซะอันน่ะ
สบายดี ชื่อน้องเตย
น้องเต้ยนี่
น้อง
เคยเฮ็ด YouTube ผู้ติดตามพันปลาย แต่ตอนนี้ย้าแล้วว่าสิกลับไปเฮ็ดอีก
พันปลาย กลับมาเฮ็ดอีกกะดีเลยล่ะบ้านซุมโตนี่มันบ้าน YouTube อีหลีเนาะ
แม่น
แม่น
มีครูหลังคาเฮือน
มีคุณค่าเลย
คู่คน
แม่น
กะฝากติดตามทุกคนเด้อครับเด้อชื่อช่องเจ้าเด้
น้องเนตสาวลาว
น้องเนตสาวลาวเนาะ
แต่พิมพ์เขาบ่บ่เห็นเนาะมันบ่เห็น
มันบ่เห็น ก็ไปลงคลิปมันบ่
บ่เฮ็ดเพราะว่ายาคลิปแล้ว
บ่ได้ลงคลิปเฮิง
ขึ้นเลย
ตอนนี้สิกลับมาเฮ็ดใหม่แล้ว
เลย
มาเฮ็ดใหม่กะกะเฮ็ดชื่อคลิปชื่อช่องเดิมแม่นบ่
แม่น
เนตสาวลาว
แม่น
อันนี้กะ
น้องเตยสาวลาว
น้องเต้ยสาวลาว
แม่น
อันนี้ได้เฮ็ดนำหมู่อยู่บ่
สบายดี ถือเนื้อทอง บ่ฮู้บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าอนาคตก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ได้เฮ็ด
โดย
แต่ว่ากะน้องกะอยากสิเฮ็ดเดี๋ยวก็บ่แน่เนาะ
โดยอนาคตก็บ่ฮู้
อาจสิได้เฮ็ดก็ได้แม่นเห็นหมู่เฮ็ดหลายๆคนมันก็อ่าเฮ็ดม่วนก็ได้เนาะ
แม่น
สบายดีน้องสื่อน้องนีน่าเนาะ
คนติดคนติดตามหลายแหละ
สื่อช่อง YouTube ว่า นีน่าสาวลาว
นี่น่าสาวลาว
แม่น
ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องใช้คำว่าแทบทุกคนน้องเด้ซะ
กับคำว่าสาวลาวนี่
น้องน้องเฮ็ดอยู่บ่อันนี้ได้น้องชื่อหยังนี่
น้องนาย
สบายดี
น้องหยัง
ชื่อภัสรา สาวลาว
อุ๊ยชื่อช่อง YouTube คือกัน
แม่น
ดังกว่าหมู่เด้นี่
หนึ่ง คนติดตามเท่าใด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยประมาณนี้แหละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแม่น
ประมาณนี้แหละอ่าเดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอดอ่าก็คือ
เฮ็ดเฮิงแล้วสองสามปี
เข้ามาเฮ็ดเฮิงแหละเฮ็ดจักปีแหละ
เฮ็ดสามปีแล้วแต่ว่าแบบแล้วก็เยี่ยหยุดแล้วก็มาคนติดตามหกร้อยแล้วก็เริ่มมาเฮ็ดใหม่บัดนี้
อืมเริ่มเฮ็ดใหม่ก็สู้เนาะน้องเนาะสู้ไปนำกันนี่แหละก็น้องนี่ก็ของเพิ่นน่ะเด้งมาหาเราเราก็เลยว่าเราทักไปก็เลยบอกน้อง
คือบ่เห็นข้อความ
เห็น
น้องบ่เห็น
บ่ได้เป็นเพื่อนกันบ่
แต่มันบ่แม่นหน้าเราเด้ตัวอาจสิบ่ได้อันนั้นแต่ถ้าเป็นใน YouTube นี่มันสิเป็นรูปเราแม่นบ่
ในหมายถึงว่าใน YouTube หรือว่าในแชตส่วนตัวแม่นใน
ใน
YouTube
ใน YouTube ข้อยก็เม้นบ่ข้อยข้อยเม้นเกือบทุกคลิปแหละใน
แชตมาส่วนตัวนำ
YouTube นะแต่ว่าในในเอ่อในแชตข้อความส่วนตัวน่ะข้อยก็เม้นแต่มันหั้นบ่เป็นหน้าข้อย
อันนี้บ่รู้บ่มันบ่เห็นคนแชตมาเพราะคนใด
มันสิเป็นรูป เรานี่แชตไปมันสิเป็นรูปคนตำข้าวตัวสังเกตโลด
ตอบแล้วบ่สาอันนี้ตอบแล้วบ่
ยันบ่ได้เป็นเพื่อนแล้วมันบ่ได้เด้งเข้ามาในแชตแบบมัน
เป็นเพื่อนบ่
มันมันเด้งเด้งแต่สิเด้งแต่ของเจ้าแต่ของข้อยมันสิบ่ขึ้นเพราะว่าเจ้าบ่ทันได้รับเด้
<laughs> เด้อ
ก็อย่าลืมไปรับเด้อเราสิเอาเบิ่งมันเข้าบ่ได้เฮ้ยเน็ตอยู่บ้านตัวเข้าบ่ได้เลย
แม่นสัญญาณบ่มีเลย
แล้วซุมโตไปเอ่อไปเฮ็ดอ่าเขาเอิ้นว่าเฮ็ด YouTube แล้วซุมโตไปอัปโหลดอยู่ไสแบบสัญญาณแบบนี้
แบบ
บางทีก็ออกไปอัปอยู่นา
อัปอยู่นาอัปอยู่นาได้
เฮือนทุกคนมันต้องมีจุดหนึ่งที่อัปโหลดคลิปได้
พอหลิ้นได้อยู่
ส่วนของน้องก็
มันสิมีเป็นจุดจุดเดียวเท่านั้นแบบ
จุดเดียวเท่านั้น
แม่นต้องข้างมือข้างอย่างนี้เลยคันปะก็คือตกสัญญาณ
ยืนมือแข็งเลยบ่เลยเขาก็สิว่าโตคิดหยังหลายแท้บ่ยืนซึม
ยืนก็ยืนอยู่หั่น แม่นแบบเออคนเบิ่งเขาจนว่าอุ้ยสะเง้อนำโทรศัพท์ว่าง่ายๆก็แบบค้างอยู่สิคันอารมณ์แนวนี้ก็คือตก
อืม ก็
ตกค้างอยู่หั่น
ซุมโตนี่ใจสูอีหลีว่ะคันเฮาคันแม่นเฮานี่ใจถอดแต่หึงแล้วแต่ซุมโตนี่
คันอยู่บ้านนี่แบบคือสู้
สุดยอดอะเลย อื
สู้ทุกคนเท่า
ม
แบบอยากเบิ่งหยังก็ต้องยึงแนวนี้
อืม
ยึงตรงเฮือนมันต้องมีเป็นจุดเป็นจุด
โอ
แต่บ่แฮงแต่ก็พอตุ้ดๆตาดๆไป
้ ตุๆตาดๆไป
<laughs> ทูๆไทย
ตุๆไทยๆนี่เด้อครับฝากน้องๆทุกคนเด้ออะเพิ่นนี่เพิ่นนี่เราก็มีช่องของเราก็คือสัมภาษณ์น้องไปนั่นแหละ อันนี้ก็อีกบ่เฮิงก็อาจสิมีช่อง เว้าบ่ได้เนาะ
ๆโดยว่าบ่ได้
อันนี้ก็สิกลับคืนมาเฮ็ดทุกคนแหละก็
แม่น
น้องๆกับวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะวิถีชีวิตทำมาหากินเนาะ แล้วก็ น้องนี่ก็เฮ็ดจักมื้อแหละ
หมายถึงจักคลิปหรือว่าจั่งใด
ช่องนะ ช่องจักมื้อละเฮ็ดมานี่
ตั้งมา
ฮอดอาทิตย์ยัง
คันคันว่าตั้งมาหาตั้งเฮิงเติบแต่ว่าหากะกล้าเอาคลิปลงประมาณ
โอ้
<laughs> หว่างสิบสามมื้อสิบสามคลิป
กำลังกะเฮ็ด แต่ตั้งมาเฮิงแล้วแต่ว่าหากบ่เฮ็ดลง
ตั้งประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละบ่เฮิงแรง
อืมคิดได้ได้จังคือว่าอ้าวเฮาเฮ็ดลงซะจังซี้คิดได้ได้
<laughs> แบบ บ่รู้แนวสิ
มันบ่มีหยังเฮ็ดสิไปเฮ็ดไสนะ
โดยจักสิเฮ็ดหยังอยู่ในเรือนก็บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็เลย เฮ็ดเฮ็ดลองนั่งเว้าไปซื่อซื่อก็บ่คิดว่าคนเบิ่งก็สิมี
เออมันส่วนมากคนก็สิคิดจั่งซั้นแหละ
<laughs> โดย
น้องนี่แหละแล้วก็ช่องเลาก็ดังกว่าหมู่แม่นบ่
โดย
หมื่นปลาย
เฮ็ดเริ่มก่อนหมู่
เฮ็ดก่อนหมู่แต่ว่าก็ซุมโตเฮ็ดคลิปก็ ผสมกันเรื่อยๆ collab กันเรื่อยๆมันก็เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
โดย
สู้ๆเด้อน้องเด้อ
เกิดไหลเลี่ยกันเลย
<laughs> ลืมเฮาก็ลืมคือกันอย่าว่าแต่โตเถาะเฮากำลังเห็นซุมโตเทื่อแรกเฮาก็ก็เขินซุมโตแหน่อยู่เว้าแทบสิบ่ออกพู้นแหละ อันนี้คือน้องน้องน้องหล้า
โดย
อายุ
สิบห้าสิเข้าสิบหก
สิบห้าสิเข้าสิบหก
แม่น
สิบห้าสิเข้าสิบหกโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องเด้ซะ
น้องเนตรอายุสิบสามกำลังสิเข้าสิบสี่แล้ว
โอ้สิบสามปี
แม่น
ป๊าดไล่เลี่ยกันเนาะน้องห่างกันปีสองปีเนาะ
อายุสิบหกปีเต็ม
สิบหกปีเต็ม
แม่น
อันนี้เด้ซะ
เอานี่ใหญ่สุดอายุสิบเก้า
โอ้สิบเก้าปีขาดแฟนต้องการแฟนด่วน
โดย ต้องการ
ต้องการแฟนด่วนคนนี้
อันนี้สิบห้าสิเข้าสิบหก
อืม
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาได้ไผมัก แต่ไผบ่มักก็ทักมาได้คือกันเป็นหมู่กันได้
มักกะทักบ่มักกะทัก
ทักแหน่มักบ่มักก็ติดตามแหน่เด้อเนาะ
ตอบ โดย
บ่ได้รู้สึกเลย
อันนี้ สิบสี่
สิบสี่ ปาดสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เดือนเจ็ดเดือนหน้าพุ่นแม่น
โอ
เดือนเจ็ดเดือนห้น้าพุ่นสิเข้าสิบห้า
อื
อันนี้ก็
ม
เออเดือนเจ็ดปีหน้าเดือนเจ็ดปีหน้า
เดือนสี่พุ่นแหละสอดสิบสี่
โอ้ ทุกทุกคนก็อายุก็ประมาณนี้แหละครับมักผู้ใดก็เข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube เพิ่นเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดเฮ็ดกันทุกคนเดี๋ยวก็ ชื่อช่องเพิ่นก็อยู่ในคลิปเฮานี่แหละทุกคนย่างเข้าไปในหมู่บ้านเฮาก็จมไปในซอยหมู่บ้านเนี่ย
แบบส่วนหลายเฮ็ดเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นามีแต่เฮ็ดอยู่ไร่นาอยู่บ้านบ่มีแนวถ่าย
ก็ได้การอยู่แน่เนาะ อืมก็บอกง่ายว่าบ่มีหมู่บ่มีพวกมันอายกันบ่
ก็ส่วนหลายก็มีแต่อยู่นาเดะ
อยู่นาอยู่ไร่อยู่นาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าบ่เฮ้ย
อยู่อยู่นะแล้วก็ส่วนหลายมีแต่สิไปกับหมู่เฮานี่แหละเนาะ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
อืมไปนำกันเนาะ
แม่น
แม่น
มื้อนี้เฮาก็อ่ามาทำความรู้จักกับน้องๆไว้ก่อนเนาะก็เทื่อหน้าก็สิมาแวะเด้อน้องเด้อสิมาแวะแล้วก็มากินแกงหน่อไม้นำได้อยู่เนาะ
โดย
ก็ฝากติดตามทุกๆคนครับเฮาก็มาค่ำแล้วก็มาฮอดเพิ่นก็ไปเฮ็ดหยังก็ไปแปลงโทรศัพท์
ไปใส่ซิมโทรศัพท์เด้
โอ้ใส่ซิมใหม่
โดย
อืมอันนี้ก็ทุกๆคนนี่ก็กลับมาเฮ็ด YouTube ใหม่เกือบทุกคนแล้วมีคนเดียวที่เลาบ่เฮ็ดเลาไปกินแกงหน่อไม้นำหมู่อย่างเดียวบ่เฮ็ดต้นน่ะ
โดย ไปนำหมู่ตลอดแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดโดยส่วนหลายสิเป็นมือกล้องให้หมู่
ไปนำหมู่ตลอดอืม อืมเขาเอิ้นทีมเบื้องหลัง
แม่น
นี่แหละครับเบื้องหน้าเบื้องตาไว้เด้อครับทุกคนก็คือเอ่อเป็น YouTube ทุกคนเลยก็ซุมน้องๆเฮ็ดนี่
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งสิกลับไปเฮ็ดอะไร YouTube
สู้น้อง
แม่
สู้สู้เอ่อ
สิยืมเอาของอ้ายเฮ็ดก่อนโทรศัพท์อะมีเงินแล้วก็สิซื้อมาเฮ็ด
อืมมีเงินจั่งซื้อเฮ็ดสู้ๆเด้อนี่เด้อครับน้องๆก็ตั้งใจทุกคนเราไปเห็นนี่มาคุยกับน้องน้องๆว่าบอกว่าเอ่อหยังเกาะแถวบ้านน้องนี่สัญญาณบ่มีเอ่อเราเชื่อแล้วบัดนี้เราเข้ามาก็
บ่มีอะลี
สัญญาณบ่มีกดเบิ่งของตัวเองก็บ่ได้ขอบใจทุกคนเด้อขอบใจน้อง
โดยขอบใจคือกัน
น้องหยังก็ขอบใจ
นีน่า
น้องนีน่าช่อง YouTube ก็
นีน่าสาวลาว
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนน้องคนนี้ก็
โดย สื่อเนื้อทอง
เนื้อฮ้องแต่บ่ได้เฮ็ดหยัง
เนื้อทอง
เรือทอง
เนื้อทอง
โดย
โดย
บ่ได้เฮ็ดหยังเป็นมือกล้อง
แม่นยังบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ อนาคตข้างหน้าอาจสิได้เฮ็ด
โดยท่าเบิ่ง
โอเคสู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
น้องเตย
น้องเตย
ช่อง YouTube น้องเตยสาวลาวฝากติดตามหน่อยเด้อ
กลับ กลับมาเฮ็ดหรือยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วกำลังกำลังแล่นออกกำลังกายท่า
ผ่อนจับคอเจ้า
หยุดหยุดอ่ะหยุดหยุด
มันที่ขออนุญาตเด้อ
คนนี้
รุดแล้ว
ลงเลย
โอ้เผิ้งเผิ้งหลายเบิ่งครับน้องฮ้องครับเบิ่งเผิ้งในเรือนเพิ่นหลายหลายเดะ
หางบักใหญ่
น้องว่าฮังบักใหญ่เลยว่าซั่นอื้อเฮาก็ตกใจคือกันแข็งเกเรเลยยืนเมื่อกี้นี่คอน้อง
น้องเนตร
น้องแนท
แม่นช่อง YouTube น้องเนตรสาวลาวใกล้
น้องนี่
กลับมาเฮ็ดหรือยัง
สิกลับมาเฮ็ดแล้วยัง
ใกล้คือกัน
บ่เกินอาทิตย์
ใกล้คือกัน
มีแต่ใกล้ถ้าเฮ็ดแล้วเข้าไปคอมเมนต์เด้อเฮาสิเข้ามาติดตามทุกคน
โดย
น้องหล่าสาวลาวจ้า
น้องหล้าสาวลาวครับก็คือคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาเลยดอกเพราะว่าคลิปเราเด้งมาฮอดเฮาเฉยเลยเฮาก็เลยอะ
<laughs> โดยก็ฝากเขาไปติดตามน้องนำเด้อเป็นกำลังใจให้น้องนำ
แม่นเว้าง่ายว่าคนติดตามซุมเฮาหมายถึงว่าคนติดตามเฮานี่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าหาก
โดย
คอยตอดคอยแขนกันไปเนาะหมายถึงว่าอาจสิคนติดตามของเฮาอาจสิไปหาน้องจักสิบ ซาวคนจั่งซี้ก็ก็ยังสู้กันไปเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
ก็ขอบใจน้องๆทุกคนเด้อขอบใจเฮาสิกลับป่าแล้วบัดนี้เด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบายผู้สาวทั้งหลายขอบคุณนะครับเออลืมถาม
โด ย
มีแฟนกันหรือยังเนี่ย
โสดจ้าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
โสด โสดร้อยเศร้า อันนี้เด้อจ้ะ
โสดคือกัน
โสดพันเปอร์เซ็นต์
พันอันนี้
โสดคือกันพันเปอร์เซ็นต์
ห่วยมีแต่สาวโสดวะนี่อันนี้เด้อจ้ะ
โสดบ่มีแฟน
โสดบ่มีแฟนของแท้อันนี้เด้อจ้ะ
โสดคือกัน
มีแต่ผู้สาวตัวเนาะบ
ใครสนใจ
โดย
าด
ก็ทักมาได้เด้อ
ใครสนใจทักมาเลยแม่นบ่
ใบเตยภาษาอังกฤษ
แม่น
ใบเตย
น้องในเรามักเจ็ดสิบขึ้นไป
<laughs> เอาแบบเจ็ดสิบขึ้นไปบ่เฮ้ยแม่นบ่แบบ ตัวสิเอาเรามาป้อนน้ำข้าวต้มบ่ <laughs> บ่หยอกน้องครับบ่หยอกน้องบ่เว้าก็บ่ได้หัวครับทุกคนครับ
เอาแบบมีโรคติดตัวนำบ่
<laughs> ซุ่มโตก็ได้เนาะ
มักมรดกบ่เลย
เอ็งหมัก
อืมเอาแบบว่าอ่าเขาเอิ้นว่าลงทุนระยะสั้นกำไรดีแม่นบ่เฮ้ย
บ๊าย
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 บาย
บาย
บาย สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
โอเค